ต้องบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องจับตามองคือเรื่องของพนันฟุตบอลค่ะ โดยการแข่งขันฟุตบอลโลกครั้งที่ 22 นะคะที่ประเทศกาตาร์เนี่ยตอนนี้ได้รับความสนใจจากแฟนบอลเป็นอย่างมาก รัฐบาลก็มุ่งหวังให้ประชาชนเนี่ยได้รับชมการถ่ายทอดสดอย่างมีความสุขแล้วก็สนุก แต่ต้องปลอดจากการพนันทายผลฟุตบอลโลกด้วยค่ะ ซึ่งทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ได้เปิดศูนย์ป้องกันและปราบปรามการลักลอบการเล่นพนันทายผลการแข่งขันฟุตบอลโลกครั้งที่ 22 เพื่อเป็นการป้องกันแล้วก็ปราบปรามการลักลอบการพนัน พร้อมจัดกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งในและนอกเครื่องแบบออกตรวจตราสถานที่ต่างๆที่เปิดให้บริการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลโลกนะคะ นอกจากนี้ก็มีการเพิ่มความเข้มงวดในการป้องกันและปราบปรามการกระทำผิดในรูปแบบประทุษร้ายต่อทรัพย์ตามสถานที่ต่างๆ เช่น ห้างร้านธนาคาร ร้านทอง ร้านสะดวกซื้อ ตู้กดเงินนะคะ หรือว่าตู้ ATM นั่นเองนะคะ รวมทั้งเฝ้าติดตามกลุ่มเสี่ยงที่อาจก่อเหตุอาชญากรรม และกลุ่มที่มีการปล่อยเงินกู้นอกกฎหมายต่างๆ อย่างใกล้ชิดค่ะ โดยข้อมูลอัปเดตเมื่อวันที่ 23 พฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ย ได้มีการรายงานการจับกุมนะคะว่าตั้งแต่วันที่ 19 ถึง 22 พฤศจิกายนเนี่ยได้มีการจับกุมผู้ต้องหาไปแล้ว 587 ราย แบ่งเป็นเจ้ามือเนี่ย 9 ราย ผู้เล่นอีก 573 ราย เด็กเดินโพยอีก 5 รายค่ะ เว็บไซต์หรือว่าสื่ออินเทอร์เน็ตต่างๆ จับกุมผู้ต้องหาได้ 69 ราย แบ่งเป็นเจ้ามือ 2 ราย ผู้เล่นอีก 67 ราย พร้อมของกลางนะคะ โพยพนันฟุตบอลรวม 729 ใบ เป็นจำนวนเงินที่เล่นการพนันเนี่ยอยู่ที่ 151,820 บาท ซึ่งเป็นเงินสดจำนวน 39,240 บาท ทั้งนี้ขอความร่วมมือนะคะ ขอความร่วมมือประชาชน คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครอง สถานศึกษาต่างๆ ช่วยกันสอดส่องดูแลบุตรหลานของท่านอย่างใกล้ชิด เพื่อไม่ให้ไปยุ่งเกี่ยวกับการพนันทายผลฟุตบอลโลก และถ้าพบเห็นพฤติกรรมการกระทำผิดดังกล่าว มีโต๊ะพนันบอลเอ่ย มีเด็กเดินโพย มีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โทรไปเลยสายด่วน 191 191 หรือว่าสายด่วนสำนักงานตำรวจแห่งชาติ 1599 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ